ศุกร์หรรษาแบบนี้ครับเราเจอกันแน่นอนครับกับฟุตบอลวันนี้ครับค่อนข้างจะหลากหลายลีกเลยครับทุกคนครับวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าความมันเริ่มขึ้นอีกแล้วครับศุกร์เสาร์อาทิตย์แบบนี้ไม่เหงาแน่นอนครับใครครับที่โอ้โห มีวันหยุดครับบอกเลยครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ฟุตบอลน่าติดตามชมเหลือเกินครับรวมถึงการวิเคราะห์บอลของเราด้วยครับแถวสองส่องเกมวันนี้บอกเลยครับมันหยดติ่งแน่นอนครับไม่มีพลาดเช่นเคยครับมาทุกวันครับให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับใครมีความคิดเห็นที่เห็นต่างก็คอมเมนต์แชร์ความรู้กันได้ครับไม่ว่ากันครับมีถูกมีผิดกันบ้างครับเป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลครับวันนี้บอกเลยครับแต่ละลีกโอ้โห ไม่ธรรมดาแน่นอนครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีลาลิก้าสเปนครับรวมถึงแชมเปี้ยนชิพอังกฤษวันนี้ก็มีครับก่อนที่วันพรุ่งนี้ครับคู่บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะเตะกันหลายๆคู่ครับวันนี้ก็วันศุกร์แบบนี้ก็ชิมลางกันไปก่อนครับวันนี้ให้ไปเลยครับทุกคนครับบอลมันมีเยอะแบบนี้ก็ต้องให้หกคู่แน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับเรื่องของฟุตบอลเมื่อวานมันก็ผ่านไปแล้วครับเรามาเริ่มต้นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้กันใหม่รับรองครับว่าคัดสรรมาให้ทุกคนต้องบอกว่าจับจิตจับใจทุกคนแน่นอนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเคโมเนเซ่พบกับซาสซูโอโลคู่นี้กัลโช่เซเรียอาอิตาลีห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเราเคโมเนเซ่นัดล่าสุดนัดเปิดสนามพวกเขาพลิกล็อกบุกไปชนะเอซีมิลานได้สองประตูต่อหนึ่งตอนนี้อันดับห้าของตารางคะแนนมีสามคะแนนครับจากหนึ่งนัดส่วนซาสซูโอโลครับนัดแรกเจอหนักเลยครับพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับนาโปลีแชมป์เก่าไป ศูนย์สอง ตอนนี้อันดับสิบเก้าของตารางคะแนนหนึ่งนัดศูนย์คะแนนคู่นี้เจอกันเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาใน กัลโช่เซเรียบีครับเป็นเคโมเนเซ่ครับที่เปิดบ้านเสมอกับซาสซูโอโลไป หนึ่งหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็น เคโมเนเซ่เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับทั้งสองทีมต้องบอกว่าเลื่อนชั้นมาจากดิวิชั่นสองด้วยกันทั้งคู่ครับหรือกัลโช่บีครับก็ต้องบอกว่า ซาสซูโอโลทีมเยือนวันนี้พวกเขา เลื่อนชั้นมาด้วยการเป็นแชมป์ครับส่วนเคโมเนเซ่พวกเขาก็เพย์ออฟมาครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีม ที่ตกไปไม่เท่าไหร่ก็ขึ้นมาอีกแล้วครับสำหรับ คู่นี้ครับ ก็เคยเล่นในลีกสูงสุดครับแต่ฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าหนักหน่วงพอสมควรครับกับการอยู่รอดตกชั้นของทั้งสองทีมครับก็ต้องบอกว่าถ้าไม่แน่จริงก็อยู่ไม่ได้ครับอาจจะตกลงไปอีกปีหนึ่งครับ ผลงานนัดแรกของเคโมเนเซ่ต้องบอกว่าพวกเขาครับโอ้โหหักปากกาเซียนหลายหลายเซียนไปเลยครับหลายๆนักวิเคราะห์วิจารณ์ครับบุกไปชนะเอซีมิลานได้คาบ้านครับก็ต้องบอกว่าเป็นการประเดิมสนามการประเดิมกลับมาในกัลโช่ซีเรียเอได้ดีเหลือเกินครับวันนี้เจอกับซาสซูโอโลที่เจอของหนักเลยครับพวกเขาเป็นแชมป์ในดิวิชั่นสองครับแล้ว เปิดสนามก็มาเจอกับแชมป์เก่าอย่างนาโปลีก็ต้องบอกว่าต้านทานความแข็งแกร่งไม่ไหวครับโดนนาโปลีซัดไปเบาๆครับ สองศูนย์ ครับวันนี้คู่นี้เจอกันบอกเลยครับยังไงก็สูสีดูดีบอลคู่นี้ไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ครับสำหรับคู่นี้ครับมีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอมากจริงๆครับแต่คู่นี้ครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเจอกันเป็นเคโมเนเซ่ครับที่เจอกันสองนัดที่ทำได้ดีกว่าครับก็ต้องบอกว่าเคโมเนเซ่วันนี้ข่มหน่อยๆครับคืออาจจะไม่ได้เป็นต่ออะไรมากมายครับเป็นต่อปอปาครับก็อย่างที่ทราบไปครับคู่นี้รูปเกมครับก็ต้องบอกว่าสูสีดูดีครับคงจะมีโอกาสครองบอลพอๆกันโอกาสทำเกมรุกโอกาสเข้ายิงพอๆกันครับบอลคู่นี้บอกเลยครับว่าทันกันครับมีโอกาสครับที่จะจบลงด้วยผลเสมอแต่ถ้าให้ต้องเลือกว่าทีมไหนจะเป็นฝั่งชนะผมยังมองว่าซาสซูโอโลทีมเยือนครับยังดูดีกับเกมรุกที่พวกเขายัง มันยังดูว่ารูปแบบการเข้าทำครับมันยังดูมากกว่าเคโมเนเซ่เจ้าบ้านครับเคโมเนเซ่ก็มีอย่างเดียวเลยครับคือสวนกลับอย่างเดียวครับเล่นรับลึกและรอสวนกลับเท่านั้นครับเกมรุกผมยังมองว่าดูไม่เท่าไหร่ครับถ้ารูปเกมมันสูสีกันแบบนี้บอลสูสีกันแบบนี้ยังไงก็ต้องเลือกทีมที่เกมรุกหลากหลายกว่าครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่ความหลากหลายของซาสซูโอโลผมมองว่าพวกเขาจะไม่แพ้ออกออกไปครับอย่างน้อยๆพวกเขามีหนึ่งแต้มเผลอๆอาจจะบุกมาเบียดชนะได้ครับสำหรับคู่นี้อยู่บอลรองครับคู่นี้รอง ทีมเยือนอย่างซาสซูโอโลที่ราคาปอปาครับ คู่ที่สองของวันนี้บอกเลยครับคู่นี้เป็นคู่สามดาวประจำวันนี้ครับฟังบทวิเคราะห์ไว้ดีๆแล้วครับสั้นๆกระชับได้ใจความเลยครับเอลเช่เจอกับเลบันเต้คู่นี้ลาลิก้าสเปนเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาบ้านเราครับเอลเช่นัดล่าสุดของพวกเขาไปเสมอกับแอตเลติโกมาดริด หนึ่งหนึ่ง ตอนนี้ครับพวกเขาสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสองคะแนนส่วนเลบันเต้ครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป สองสาม ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับสิบเจ็ดของตารางคะแนนสองนัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเลบันเต้ครับที่บุกไปชนะเอลเช่ได้สามประตูต่อหนึ่งในเซกุนดาเบครับหรือลีกสองของ สเปนนั่นเองครับราคาวันนี้เปิดมาเป็นเอลเช่เจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่เพิ่งจะเลื่อนชั้น จาก ลีกสองครับแล้วมาเจอกันวันนี้ครับก็ต้องบอกว่าในปีที่ผ่านมาครับที่เจอกันในลีกสองเป็นเลบันเต้ที่ทำได้ดีกว่าครับเวลาเจอกับเอลเช่ครับแต่ตอนนี้ครับสถานการณ์มันเปลี่ยนไปครับเอลเช่ครับกับการขึ้นมาเล่นรอบนี้ สองนัดแรกต้องบอกว่าพวกเขาหนักหน่วงเหลือเกินครับเจอกับเรอัลเบติสเจอกับแอตมาดริดแล้วพวกเขาครับยันเสมอกับทั้งสองทีมมาได้ต้องบอกว่ายันเสมอชนิดที่ว่าเกือบชนะมาแล้วครับด้วยการเล่นที่มีระบบระเบียบครับเกมรับที่เหนียวแน่นครับแล้วเวลาได้สวนทีพวกเขาสวนทีเป็นประตูสวนทีหายเลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขาครับแล้วเกมรุกของพวกเขาเอลเช่ก็ค่อนข้างจะหลากหลายกว่าเลบันเต้ทีมเยือนครับเลบันเต้ก็ต้องบอกว่า สองนัดแรกครับโอ้โหแพ้ทั้งสองนัดครับแต่ก็ยังดูดีครับกับการยิงประตูคู่แข่งได้ทั้งสองนัดครับโดยเฉพาะนัดล่าสุดนะครับที่แพ้ให้กับบาร์เซโลนาไปพวกเขาไปเสียประตูช่วงท้ายเกมครับทำให้แพ้ไปแบบโอ้โหฉิวเฉียดแพ้ไปแบบน่าเสียดายจริงๆครับสำหรับคู่นี้เจอกันครับเจอกันบ่อยเหลือเกินครับในดิวิชั่นสองครับก็ต้องบอกว่าเห็นหน้าค่าตากันบ่อยครับรู้ไส้รู้พุงกันเป็นอย่างดีครับแต่วันนี้ เรื่องฟอร์มการเล่นผมชี้ไปที่เอลเช่เจ้าบ้านครับมองว่าพวกเขาหลากหลายกว่าทีมเยือนอย่างเลบันเต้ครับเอลเช่เจ้าบ้านวันนี้พวกเขาครับไอเรื่องจบสกอร์หายห่วงนะครับขอโอกาสไม่มากขอโอกาสไม่มายพวกเขาขอแค่ตุงเดียวสองตุงเป็นประตูตลอดเลยครับส่วนเลบันเต้ครับที่เห็นเห็นเลยคือเกมรับที่มันค่อนข้างจะละหลวมเหลือเกินครับสองนัดที่ผ่านมาเสียไปถึงห้าประตูครับเหมือนยังไม่นิ่งครับพอเวลาได้ประตูที่ควรจะจะรักษาไว้ได้พวกเขาก็ดันเสียประตูง่ายๆตลอดเวลาเหมือนสมาธิไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ครับนักเตะเกมรับของเลบันเต้ครับเวลาเจอเกมลูกกดดันหนักๆกองหลังของเลบันเต้ชอบเป๋ชอบมักเสียประตูง่ายๆให้เห็นตลอดตั้งแต่เซกุนดาเบหรือดิวิชั่นสองให้เห็นนะครับผมมองว่าคู่นี้บอลไม่ห่างกันมากครับวัดกันที่จังหวะสุดท้าย ผมมองว่าเอลเช่เจ้าบ้านจังหวะสุดท้ายจังหวะเข้าทำค่อนข้างจะหลากหลายกว่าเลบันเต้เลบันเต้กองหลังของพวกเขายังดูไม่นิ่งยังดูไม่เข้าล็อกเข้ารอยเท่าไหร่ผมมองว่าคู่นี้กับราคาปอปาของเอลเช่ผมมองว่าพวกเขาไม่แพ้ในบ้านครับกับราคาปอปาวัดใจพวกเขาไปเลยครับผมมองว่าพวกเขาอ่านไปสามคะแนนได้เลยครับคู่นี้ซื้อใจไปที่ความคมของเอลเช่ครับผมยังจะมองว่าเอลเช่นัดนี้ยังมีความคมที่จะสามารถยิงเลบันเต้ได้คู่นี้มองไปที่เจ้าบ้านครับปอปาวัดไปเลยครับถ้ามาก็กินเต็มถ้าไม่มาก็แค่เสียครึ่งไปแล้วให้เป็นตัวสามดาวครับตัวที่มั่นใจที่สุดด้วยครับวันนี้ยังไงผมมองว่าวันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับกับเลบันเต้กับสามดาวของเราวันนี้แต่ผมมองว่าท้ายที่สุดแล้วเลบันเต้จะมาตามนัดคู่นี้ต่อเลบันเต้ที่ราคาปอปา คู่ที่สามของวันนี้เราข้ามไปที่เยอรมันเป็นบุนเดสลีกาของเยอรมันครับเตะกันเวลาตีหนึ่งครึ่งตามเวลาบ้านเราครับฮัมบูร์กเจอกับซังเปาลีฮัมบูร์กนัดเปิดสนามนัดแรกพวกเขาบุกไปเสมอกับมึนเช่นกันบัตร ศูนย์ศูนย์ ตอนนี้อันดับสิบเอ็ดของตารางคะแนนหนึ่งนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนส่วนซังเปาลีครับนัดล่าสุดเล่นในบ้านเสมอกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไป สามสาม ครับตอนนี้อยู่อันดับแปดของตารางคะแนนหนึ่งนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนเท่ากันครับคู่นี้เจอกัน นัดล่าสุดเป็นฮัมบูร์กครับที่ชนะซังเพาลีไม่ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอฮัมบูร์กเจ้าบ้านราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับฮัมบูร์กพวกเขาเพิ่งจะเลื่อนชั้นขึ้นมาได้สำเร็จครับจากบุนเดสสองครับก็ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับสำหรับฮัมบูร์กครับหลังจากที่พวกเขาตกไปพักหนึ่งครับก็กลับมาได้แล้วครับและฟอร์มนัดแรกก็ถือว่าเกมรับของพวกเขาสอบผ่านเลยครับโอ้โหพวกเขายันเสมอกับมึนเช่นกัดบัตรที่ใครๆก็มองว่ามึนเช่นกัดบัตรเหนือกว่าครับพวกเขาสามารถเก็บหนึ่งคะแนนจากนัดเปิดสนามจากการเป็นเล่นเล่นเป็นทีมเยือนต้องบอกว่าพวกเขาถือว่าอยู่ในผลงานที่ดีครับโมเมนตัมกำลังดีครับถึงแม้ในช่วง pre-season ครับพวกเขาจะฟอร์ม ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่เอาเข้าจริงพอเวลาเล่นอย่างเป็นทางการครับนัดแรกในบุนเดสลีกาถือว่าทำได้ดีครับคือเกมรับของพวกเขาเป็นก็ต้องบอกว่า เป็นเกมหลักเลยครับเป็นจุดเด่นของพวกเขาที่ทำให้พวกเขาสามารถขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดปีนี้ได้ครับก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาเสียประตูค่อนข้างจะน้อยครับส่วนซังเพาลีครับฤดูกาลที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าเส้นยาแดงผ่าแปดเหมือนกันครับกับการลุ้นหนีตกชั้นก็เกือบไปเหมือนกันครับพวกเขาครับอยู่ในโซนท้ายๆโซนหนีตกชั้นตลอดครับแต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้ครับนัดแรกก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับเสมอกับดอร์ทมุนด์ไป สามสาม ครับแบบน่าชนะจริงๆครับเพราะดอร์ทมุนด์เหลือสิบคนด้วยครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นมองผมมองว่าอีกคู่นะครับคง ฟอร์มการเล่นนะมันใกล้ๆกันเลยครับและก็ผลงานในสนามวันนี้ก็คงจะไม่ขี่กันมากครับก็สูสีดูดีอีกแล้วครับสำหรับบอลคู่นี้แล้วราคาเปิดมาก็ไม่ห่างกันด้วยแค่ราคาเสมอฮัมบูร์กเจ้าบ้านครับคู่นี้ถ้าใครชนะก็กินเต็มครับถ้าเสมอก็ยกกันไปครับคู่นี้ฮัมบูร์กจุดเด่นอยู่ที่เกมรับและรอสวนกลับครับต้องดูครับว่าพวกเขาครับเล่นในบ้านจะเล่นสวนกลับหรือเปล่าหรือจะเปิดหน้าเล่นเกมรุกกับซังเพาลีที่ยังดูว่าเกมรับของพวกเขายังดูละหลวมครับเหมือนนัดที่ผ่านมาก็เสียไปถึงสามประตูถึงแม้เกมรุกจะยิงได้เยอะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับลุกยิงได้เยอะรับเสียเยอะมันก็บั่นทอนจิตใจเหมือนกันครับ สู้แบบถ้ายิงไม่ได้ก็ไม่เสียประตูอย่างนี้มันยังจะโอเคกว่าครับสำหรับคู่นี้บอลในสนามผมมองแทบจะไม่ค่อยมีโอกาสยิงและโอกาสที่จะเป็นสกอร์สูงผมมองว่าคู่เนี้ยเป็นไปได้ยากจริงๆครับคู่นี้โอกาสยิงน่าจะน้อยครับวัดกันที่จังหวะสุดท้ายอีกแล้วครับถ้าให้เลือกผมยังมองไปที่ความเหนียวแน่นของฮัมบูร์กผมมองว่าฮัมบูร์กวันนี้ไม่แพ้ในบ้านของตัวเองอย่างน้อยๆเต็มที่ถ้าพวกเขาจะพลาดท่าแค่พลาดท่าเสมอครับแต่ถามว่ามองไปสามแต้มได้มองไปได้ครับเพราะซังเพาลีเองก็ต้องบอกว่าเป็นทีมอย่างที่ผมบอกครับเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างจะละหลวมแล้วเวลาเล่นเป็นทีมเยือนผลงานของพวกเขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฮัมบูร์กอยู่ในบ้านวันนี้ผมมองว่ายังจะคงความเหนียวแน่นครับอย่างน้อยๆพยายามเอาแต้มในบ้านของตัวเองไปได้ครับคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอครับเหมือไหนเหมือกันผมเหมือเจ้าบ้านอย่างฮัมบูร์กมองว่าพวกเขาไม่แพ้ครับถึงขั้นอาจจะเบียดชนะได้ครับสำหรับคู่นี้ไปที่ราคาเสมอฮัมบูร์กเจ้าบ้านครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เรากลับไปที่อิตาลีอีกคู่หนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่าง เลเช่พบกับ เอซีมิลานครับในกัลโช่ซีเรียอาครับตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับเลเช่นัดล่าสุดของพวกเขา บุกไปเปิดสนามด้วยการเสมอกับเจนัวศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับทำให้ตอนนี้อันดับสิบสี่ของตารางคะแนนส่วน เอซีมิลานทีมเยือนครับนัดแรกพวกเขาพลาดท่าแพ้ให้กับเคโมเนเซ่คาบ้านไปหนึ่งประตูต่อสองตอนนี้ครับพวกเขาอยู่อันดับสิบห้าของตารางคะแนนหนึ่งนัดที่ผ่านมาไม่มีสักคะแนนคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็น เอซีมิลานครับที่ ทำได้ดีกว่าครับบุกไปเฉือนชนะเลเช่ได้สามประตูต่อสองราคาวันนี้เปิดมาเป็น เอซีมิลานครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่า เลเช่นัดแรกครับก็ถือว่าโอเคครับกับการเปิดสนามหนึ่งแต้มจากเจนัวได้ก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่อยู่ในโซนเดียวกันครับคือโซนท้ายๆตารางและก็เป็นโซนที่ทีมหนีตกชั้นครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยครับก็แข่งกันหนีตกชั้นครับแต่จนแล้วจนรอดพวกเขาก็เอาตัวรอดมาได้ครับก็ต้องบอกว่าเกือบไปเหมือนกันครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเป้าหมายหลักๆของเลเช่ฤดูกาลนี้ก็คือการอยู่รอดปลอดภัยในปีหน้าต่อไปครับส่วน เอซีมิลานครับเป้าหมายของพวกเขาคือลุ้นแชมป์ถ้าไม่ได้แชมป์จริงๆก็ขอติดพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ ก็ต้องบอกว่านัดแรกโอ้โหพลาดท่าพอสมควรครับปีศาจแดงดำ เอซีมิลานแพ้คาบ้านของตัวเองไปครับวันนี้ต้องกลับมาแก้ตัวครับต้องเอาสามคะแนนให้ได้ถ้าไม่ได้สามคะแนนก็ต้องบอกว่างานหยาบงานใหญ่เหลือเกินครับแล้วสถิติคู่นี้ที่น่าสนใจครับสิบนัดหลังสุดเจอกันเนี่ย เอซีมิลานชนะไปถึงเจ็ดนัดเสมอกันแค่สามนัดครับสิบนัดหลังสุด เอซีมิลานไม่แพ้ให้กับเลเช่เลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นสถิติอะไรที่ เอซีมิลานค่อนข้างจะข่มเลเช่เจ้าบ้านพอสมควรครับเลเช่วันนี้คงมาสไตล์ตีหัวเข้าบ้านครับเล่นในบ้านของตัวเองวันนี้เจอกับ เอซีมิลานคงไม่มีอะไรมากคงจะตั้งเป้าอย่างน้อยๆหนึ่งแต้มไว้ก่อนครับถ้าได้หนึ่งแต้มจากทีมใหญ่อย่าง เอซีมิลานก็ถือว่าทำได้ตามเป้าครับถ้าชนะได้ก็โบนัสครับส่วน เอซีมิลานครับก็อย่างที่ทราบครับนัดแรกมันแพ้มาแล้วยังไงก็ต้องเอาวันนี้ครับ แล้วผมมองว่า เอซีมิลานเนี่ยเวลาถ้าแพ้กับทีมเล็กๆหรือแพ้นะครับอีกนัดหนึ่งพวกเขามักจะกลับมาได้อยู่ตลอดเวลาครับเหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาครับมักสะดุดแบบเนี้ยบ่อยๆกับทีมเล็กๆกับทีมกลางๆตารางครับแต่พออีกนัดหนึ่งพวกเขาครับมักจะกลับมาทำผลงานได้ดีผมก็โดนอยู่บ่อยๆครับสำหรับ เอซีมิลานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาคือ แพ้มาครับนัดที่ผ่านมาแล้วอีกนัดครับใครๆก็มองว่าฟอร์มไม่ดีครับก็สวน เอซีมิลานไปโอ้โหสุดท้ายไม่เหลือครับโดน เอซีมิลาน ถอกหงายหลังมาเลยครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่า เอซีมิลานก็คือ เอซีมิลานครับคู่นี้ยังไงก็ต้องซื้อใจไปที่เกมรุกของ เอซีมิลานครับมองว่าวันนี้พวกเขาเป็นต่อค่อนข้างจะมากพอสมควรครับถ้าไม่ได้หนึ่งแต้มก็ต้องบอกว่าเสียหายหลายแสนครับด้วยความมุ่งมั่นและความที่อยากได้สามคะแนนผมมองว่า เอซีมิลานจะทำได้สำเร็จครับแรกๆรูปเกมอาจจะดูไม่มีอะไรครับโอกาสยิงอาจจะน้อยแต่พอผ่านไปสักระยะ เอซีมิลานจับจุดจับทางของตัวเองได้ผมมองว่าพวกเขาครับจะกระหน่ำเกมลุกพายุเกมลุกใส่เจ้าบ้านอย่างเลเช่แน่นอนครับเลเช่วันนี้ยังไงก็เละตามชื่อครับเลเช่อยู่ไม่ได้ครับเลเช่ เป็นรองวันนี้ยังไงก็โดน เอซีมิลานครับคู่นี้ยืนพื้นต่อ เอซีมิลานทีมเยือนที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ห้าของวันนี้ครับเรามาที่ลีกรองของอังกฤษบ้างครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้เจอกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ตีสองตรงตามเวลาบ้านเราครับเลสเตอร์ซิตี้นัดล่าสุดบุกไปเฉือนชนะชาลตันแอตเลติกหนึ่งประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับเจ็ดของตารางคะแนนสามนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนส่วนเบอร์มิงแฮมทีมเยือนครับนัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ให้กับพอร์ตเวลครับ ศูนย์หนึ่ง ครับในคาราบาวครับในส่วนฟุตบอลลีกนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะออกฟอร์ดเป็น หนึ่งศูนย์ ตอนนี้อันดับหกของตารางคะแนนสามนัดที่ผ่านมามีเจ็ดคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเลสเตอร์ครับที่เฉือนชนะเบอร์มิงแฮมไปได้ สองหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอเลสเตอร์เจ้าบ้านราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งครับเลสเตอร์ก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้พวกเขาครับหลังจากที่ตกจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาพวกเขาไม่มีอะไรอื่นใดครับต้องกลับไปให้ได้ภายในปีเดียวครับถ้าไม่อย่างนั้นมีสิทธิ์ที่สโมสรอาจจะแตกได้ครับเงินอาจจะรั่วไหลออกสโมสรได้ครับเพราะต้องยอมรับว่าเลสเตอร์ชั่วโมงนี้ครับพวกเขาแบก ไอเรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะแพงเป็นอันดับหนึ่งของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลยครับตอนนี้คือจ่ายพอๆกับทีมอยู่ในพรีเมียร์ลีกเลยครับก็ต้องบอกว่าถ้ากลับไปไม่ได้ก็งานยากเหมือนกันครับแล้วผลงานในช่วงสามนัดแรกก็ถือว่าโอเคครับก็มีชนะสองนัดแพ้ไปหนึ่งนัดครับคือแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนแพ้แบบ โอ้น่าเจ็บใจเหมือนกันครับตามไม่ทันครับวันนี้เล่นในบ้านราคาเสมอเจอกับเบอร์มิงแฮมที่ก็ต้องบอกว่าฟอร์มของพวกเขาร้อนแรงเหมือนเกินเหลือเกินครับหลังจากที่พวกเขาครับเลื่อนชั้นจากดิวิชั่นหนึ่งขึ้นมาแล้วโอ้โหขึ้นมาเป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์เลยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า สามนัดที่ผ่านมายังไม่แพ้ใครครับรูปเกมวันนี้ครับแน่นอนเล่นในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้คงเป็นเลสเตอร์ซิตี้ครับที่ผมมองว่าตัวผู้เล่นยังดีอยู่ครับยังเป็นตัวที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาหลายๆคนครับลงมาเล่นในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้ผมมองว่าประสบการณ์ความกดดันอะไรในเกมเนี่ยผมมองว่านักเตะของเลสเตอร์ซิตี้มันจะดูดีกว่าฝั่งเบอร์มิงแฮมทีมเยือนนะครับ ผมมองว่าเลสเตอร์วันนี้ครับมองไปที่สามแต้มครับถ้าหนึ่งแต้มก็ยังจะมองว่าขาดทุนยังจะมองว่าผิดหวังครับพอเล่นในบ้าน King Power Stadium บ้านของตัวเองครับต่อหน้าแฟนบอล สองหมื่น กว่าคนยังไงก็ต้องสามคะแนนครับเบอร์มิงแฮมซิตี้ทีมเยือนวันนี้ครับพวกเขาครับเป้าหมายของพวกเขาแน่นอนครับอย่างน้อยๆหนึ่งแต้มกลับบ้านของตัวเองก็ดีถ้าชนะได้ก็คือโบนัสครับเนี่ยครับนี่จะคือประมาณความคิดของทั้งสองทีมวันนี้รูปเกมอย่างที่ผมบอกเลสเตอร์ยังไงก็ครองบอลมีโอกาสจบแต่อย่าลืมครับเกมสวนกลับของเบอร์มิงแฮมค่อนข้างจะน่ากลัวและอันตรายพอสมควรครับสำหรับคู่นี้เปิดมาที่ราคาเสมอผมยังเชื่อใจไปที่จิ้งจอกสยามครับเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับมองว่าพวกเขายัง เขาเรียกว่ายังไงยังมีความเก๋ายังยังมีลูกทีเด็ดทีขาดอย่างนัดที่ผ่านมาที่เจอกับชาตันหลังจากที่พวกเขานำชาตันได้หลังจากนั้นโดนชาตันกดอยู่ตลอดแล้วก็บุกครับแต่พวกเขาจนแล้วจนรอดก็ใช้ความนิ่งและความเก๋าผ่านมาได้ครับผมมองว่าตรงเนี้ยครับ ฝั่งเบอร์มิงแฮมเนี่ยจะสู้เลสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ครับแล้วคู่นี้จัดว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะตึงพอสมควรครับมันตึงแบบนี้ผมมองว่าประสบการณ์ของนักเตะสำคัญจริงๆครับสำหรับคู่นี้ผมซื้อใจไปที่ประสบการณ์นักเตะของเลสเตอร์ครับที่ผ่านในลีกสูงสุดอย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาหลายๆคนครับผมมองว่าวันนี้พวกเขาจะเอาตัวรอดไปได้อย่างแย่ที่สุดของพวกเขาก็แค่เสมอครับผมมองนะครับวันนี้เปิดมาแค่ราคาเสมอยังไงก็ต้องอยู่เลสเตอร์ซิตี้ครับคู่นี้เสมอในเสมอกันเสมอเลสเตอร์ซิตี้เจ้าบ้านครับ เราเดินทางมาถึงคู่ที่หกคู่สุดท้ายของวันนี้เรากลับไปที่ลาลีกาสเปนอีกครั้งหนึ่งครับเป็นการเจอกันระหว่างบาเลนเซียพบกับเกตาเฟ่คู่นี้ตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราบาเลนเซียนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับโอซาซุน่า หนึ่งศูนย์ ตอนนี้อันดับสิบห้าของตารางคะแนนสองนัดที่ผ่านมามีหนึ่งคะแนนส่วนเกตาเฟ่ครับ นัดที่ผ่านมาของพวกเขาบุกไปเฉือนชนะเซบีย่า สองหนึ่ง ครับตอนนี้อันดับสี่ของตารางคะแนนสองนัดที่ผ่านมามีหกคะแนนเต็มคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาเลนเซียครับที่เปิดบ้านชนะเคตาเฟ่ไป สามศูนย์ ครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาราคาวันนี้เปิดมาเป็นบาเลนเซียเจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ลูกครึ่งควบสองครับก็ต้องบอกว่า คู่นี้ครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาอันดับในตารางคะแนนหลังจากที่จบสามสิบแปดนัดคะแนนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ก็สูสีครับถึงแม้ว่าบาเลนเซียครับจะแพ้กับเสมอมาครับแต่ก็ต้องบอกว่านัดที่แพ้ครับนัดล่าสุดพวกเขาดันเหลือสิบคนด้วยครับก็ทำอะไรโอซาซูน่าไม่ได้ก็แพ้ไปตามระเบียบครับนัดแรกที่เจอกับเรอัลโซเซดัดก็ทำได้ดีครับเสมอแบบทั้งที่ว่าตัวเองเป็นรองครับก็ต้องบอกว่าบาเลนเซียน่ะ คือไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับคือพวกเขาครับมักจะเป็นทีมที่ออกตัวช้าตลอดครับไอ้ต้นฤดูกาลมักจะแพ้เสมออยู่บ่อยจนคะแนนนับลูดไปอยู่ข้างล่างครับกว่าจะกลับมาได้โอ้โหเครื่องดีเซลเลยครับสำหรับบาเลนเซียอย่างฤดูกาลที่ผ่านมาครับโอ้นู่นครับมกรากุมภาพันธ์ถึงฟอร์มจะดีครับแล้วก็เก็บแต้มมาเรื่อยๆครับช่วงท้ายทำให้รอดหนีตกชั้นได้ครับส่วนเกตาเฟ่ครับก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้เซอร์ไพรส์พอสมควรครับสองนัดแรกในฤดูกาลนี้แล้วเล่นเป็นทีมเยือนด้วยครับสองนัด แล้วชนะคู่แข่งได้ด้วยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าหัวจิตหัวใจของพวกเขาตอนนี้ครับเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับโมเมนตัมขวัญกำลังใจยังไงก็อยู่ที่เกตาเฟ่เต็มๆครับสำหรับวันนี้ครับคู่นี้ผมมองว่าบอล มันทันกันครับโอกาสไม่น่าจะเยอะด้วยกันทั้งคู่ครับบาเลนเซียเองก็ไม่ได้มีเกมรุกอะไรที่มันฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นครับเกมรุกค่อนข้างจะไม่หลากหลายเท่าไหร่ครับคือก็เป็นทีมที่ตั้งรับแต่ไหนแต่ไรแล้วครับเป็นประเภทที่เหนียวแน่นเอาไว้ก่อนครับถ้าไม่ได้ไม่เสียครับถ้าไม่ชนะก็ขอให้เสมอในบ้านของตัวเองไว้ก่อนครับส่วนเคตาเฟ่ครับเหมือนกันครับมาเยือนวันนี้ก็ถ้าอย่างน้อยๆพวกเขาได้หนึ่งแต้มโอ้โหพวกเขาครับจะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงทันทีเลยครับในหลังจากจบนัดนี้ขึ้นไปเป็นจ่าฝูงก่อนเลยครับเพราะทีมข้างบนพวกเขาอย่างเบียริว บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดมีหกแต้มถ้าพวกเขาวันนี้มีแต้มจะแซงเป็นเจ็ดแต้มถ้าได้สามคะแนนพวกเขาจะมีเก้าแต้มเต็มจากสามนัดแรกจะขึ้นไปอยู่จ่าฝูงแบบหล่อๆเลยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ครับไอ้เรื่องความมุ่งมั่นของเกตาเฟ่มันมาเต็มแน่นอนมองแล้วเหลี่ยมไหนมุมไหนบอลสูสีดูดีผมมองว่ามีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอสูงแต่ถ้าให้เลือกทีมชนะผมมองไปที่เกตาเฟ่ครับสองนัดแรกพวกเขายังซัดคู่แข่งที่เหนือกว่ามาได้แล้ววันนี้อะไรครับเจอกับแค่บาเลนเซียที่เป็นประเภทออกตัวช้าอยู่แล้วครับเป็นเต่าอยู่แล้วครับผมมองว่าวันนี้เกตาเฟ่บุกมามีแต้มแน่นอนครับคู่นี้ขอยืนพื้นครับไปที่บอลรองครับรองเกตาเฟ่ที่ราคาปอปาตากลมๆครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับบทบทวิเคราะห์ของแถวสองส่องเกมวันนี้ครับก็สั้นๆครับกระทัดรัดได้ใจความครับก็ ไม่อยากให้ทุกคนมันเบื่อครับก็มาแบบสั้นๆรวบรัดตัดตอนมาเลยครับทีมไหนจุดเด่นดีจุดด้อยตรงไหนไม่ดีก็วิเคราะห์มาให้ทุกคนครับพยายามหาข้อมูลมาให้ทุกคนครับ วันนี้ครับแน่นอนครับหกคู่แบบนี้สามดาวและหนึ่งดาวมีอะไรกันบ้างเราเข้าสู่บทสรุปเลยครับคู่แรกครับเครโมเนเซ่เจอกับซาสซูโอโลคู่นี้ให้รองซาสซูโอโลปอปาครับคู่ที่สองเอลเช่เจอกับเลบันเต้คู่นี้ให้ต่อเอลเช่เจ้าบ้านปอปาคู่นี้ครับอย่าลืมครับให้เป็นตัวสามดาวด้วยครับให้เป็นตัวหนักตัวเน้นจดและจำใส่สมองเลยครับวันนี้จัดหนักจัดเต็มเอลเช่ได้เลยผมมั่นใจครับเอลเช่วันนี้ยังไงก็สามแต้มยังไงก็วินครับถ้าใครคิดเห็นคิดต่างไงลองคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับเหตุผลอะไรครับที่ทำไมครับถึงเอลเช่จะไม่ได้สามแต้มจากนัดนี้ครับคู่ที่สามครับฮัมบูร์กเจอกับซังเพาลีคู่นี้เสมอฮัมบูร์กครับคู่ที่สี่เลเช่เจอกับเอซีมิลานคู่นี้ต่อเอซีมิลานครึ่งควบลูกครับคู่ที่ห้าเลสเตอร์เจอกับเบอร์มิงแฮมคู่นี้เสมอเลสเตอร์เจ้าบ้านครับคู่ที่หกบาเลนเซียเจอกับเกตาเฟ่คู่นี้ให้รองเกตาเฟ่ที่ราคาปอปาครับส่วนตัวสามดาวรู้กันไปแล้วครับเอลเช่ต่อปอปาส่วนตัวหนึ่งดาวสามคู่วันนี้วางเป็นบอลชุดบอลสเต็ปได้เลยครับ ตัวแรกครับต่อฮัมบูครับที่ราคาเสมอตัวที่สองต่อเอซีมิลานครับที่ราคาครึ่งควบลูกตัวที่สามครับรองเกตาเฟ่ที่ราคาปอปาครับก็จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับบทสรุปและบทวิเคราะห์วันนี้ครับทั้งสามดาวและหนึ่งดาวครับชอบก็จัดขัดก็สวนทำไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับคำว่าฟุตบอลครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ